วันนี้พาสาวก Isuzu นะครับหลังจากที่ Isuzu รุ่น Minor Change นะครับมีการเปิดตัวไปแล้ว สาวก Isuzu คงถูกใจไม่น้อยอาจจะมีคนชอบหรือไม่ชอบ เราจะพาทุกคนมาดูรุ่นเริ่มต้นว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง สวัสดีสาวกและแฟนๆ Isuzu ทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง DUKE Arena sport นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะ Isuzu mu-X นะครับรุ่น Minor Change เนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนะทุกคนอาจจะคิดว่าราคาบวกมาแน่นอน ใช่แล้วครับราคาบวกเพิ่มขึ้นมานะถ้าสีขาวมุกก็ 12,000 บาท12,000 บาทนะครับในรุ่นนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตานะเหมือนกับรุ่นท็อปเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะ Isuzu เขาให้มาดีนะครับด้านหน้าด้านท้ายนะเป็นไฟเหมือนกันกับรุ่นท็อปเลยนะทั้งตัวไฟโคมไฟใหญ่นะครับแต่ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะแต่เขามีช่องมาใส่มาให้นะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับนี่กระจังหน้าก็จะเหมือนกันแต่จะไม่ใช่ตัว Piano Black นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับกันชนเหมือนกันนะก็ทำให้รถดูดุขึ้นนะถ้าเป็นสีดำด้านนะครับบริเวณกันชนรถเนี่ยนะครับส่วนไฟตัดหมอกก็มีช่องนะใส่มาให้นะเราสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับนี่ให้ดู detail ด้านหน้านะครับก็ถือว่า detail เดียวกันแต่แตกต่างกันที่การตกแต่งนะครับนี่ไฟเลี้ยวก็ให้มาเหมือนกับรุ่นท็อปเลยนะครับนี่เป็นไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับกับไฟตัวโปรเจคเตอร์นะสูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับนี่พร้อมกับโลโก้ Isuzu นะค่อนข้างที่จะเล็กลงจากเดิมนะครับถือว่ารอบนี้ Isuzu ปรับเยอะอยู่นะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ Active นะก็ถือว่าให้มาดีนะ Isuzu เขาก็เน้นเรื่องของไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับในรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นตัวท็อปก็ได้ไฟหน้าไฟท้ายเหมือนกัน ในส่วนแม็กนะยังเป็นขอบ 17 อยู่นะครับนี่กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับ ในส่วนของภายในนะอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ มาดูส่วนของด้านท้ายนี่สวยงามเลยครับ เป็นไฟทรงเดิมแต่ว่าเป็น shape ใหม่ก็คือเป็นการเปลี่ยน detail นะครับนี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าไฟเวลาส่องสว่างตอนกลางคืนนะนี่ครับจะเป็นไฟทอดยาวจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะครับ อาจจะมีจุดตัดบริเวณตรงกลางนะที่เป็น Piano Black นะครับนี่ก็ถือว่าให้มาดีนะโลโก้ Isuzu นะครับตรงกลางก็ถือว่าเล็กลงนะน่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยมันจะได้เข้ากันนะครับนี่ดู detail ไฟท้ายนะครับให้มาดีนะ Isuzu เน้นเรื่องนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงามนะแต่ละรุ่นนะก็ให้ไฟเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนท้ายยังเป็นท้ายแบบ manual อยู่นะ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนเดิม แต่มีการตกแต่งนะ บริเวณแผงประตูนะครับนี่ให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะและหน้าจอครับ 8 นิ้วอย่างที่บอกไปนะครับนี่ให้มาจริง ๆ ด้วยนะครับรับรองการเชื่อมต่อนะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ และที่สำคัญ USB เป็น Type C ทั้งคันเลยนะรุ่นใหม่นี้นะครับนี่สำหรับ Isuzu mu-X Model Year ปี 2025 นะก็ถือว่าให้มาดีครับผม แล้วก็มี Airbag มาให้เหมือนเดิมนะครับ ภายในนะมีเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าจอนะครับขนาด 8 นิ้วนะพวงมาลัยก็ยังเป็นตัวรับสายโทรเข้าโทรออกมาให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB มาให้นะด้านหลังนะครับนี่แอร์ก็เป็นเหมือนกับตัว 4 ประตูนะก็เหมือนเดิมนะครับช่องแอร์แล้วก็มีการบุนุ่มมาให้นะบริเวณคอนโซลนะครับนี่ทำให้รถนะรุ่นนี้นะดูสปอร์ตแล้วก็สวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ดูหน้าจอนี่ครับบริเวณนี้นะ ถือว่าให้มาดีในรุ่นเริ่มต้นนะดีกว่าตัวที่ผ่านมาไหมก็ถือว่าระดับหนึ่งนะเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้เหมือนกับรุ่นท็อปของเขาเลยนะทั้งตัวรองท็อปตัวท็อปนะครับนี่ไฟส่องสว่างบนเพดานก็มีมาให้นะครับนี่ตัวนี้เป็นเบาะหนังเอ้ยไม่ใช่เบาะหนังเบาะผ้าสีดำนะครับนี่ครับอย่างที่บอกไป detail ภายนอกนะไฟหน้านะก็ไม่ได้ต่างจากตัวท็อปนะครับถ้าใครกำลังมองอยู่ว่าจะเล่นรุ่นนี้หรือว่าตัว4ประตูนะก็ต้องลองชั่งใจดูครับว่าอยากได้รถครอบครัว หรือว่าอยากได้รถที่สามารถโดยสารได้แล้วก็บรรทุกของได้ ตัวนี้ก็บรรทุกได้นะครับประมาณ 700-800 โลก็น่าจะสบายนะสำหรับตัว MU-X นะครับนี่เพราะว่าช่วงล่างก็เป็นแบบไฟลิงนะด้านหลังด้านหน้าก็เป็นตัวปีกนก 2 ชั้นนะครับนี่ก็ถือว่าให้มาดีนะครับด้านหน้าสปอร์ตสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะแล้วก็ราวบันไดนะครับเป็นสีดำเงานะหลักแร็คหลังคายังไม่ได้มีมาให้นะครับนี่ดู detail ไฟด้านท้ายนะครับ สวยงามเลยนะฝาท้ายยังเป็นแบบอัตโนมือหรือว่า manual อยู่นะครับนี่ด้านล่างนะตรงบริเวณกันชนนะครับเขาเป็นสีดำด้านนะทำให้รถดูดุขึ้นนะในรุ่นเริ่มต้นนี้นี่ครับ detail ด้านข้างนะนี่ถือว่าถ้าเอาไปตกแต่งนะก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับนี่มีไฟเลี้ยวเหมือนตัวเดิมมาให้ด้วยนะครับนี่ดูมิติตัวรถด้านข้างก็ไม่ได้ต่างจากตัวท็อปนะครับจับใส่แม็กน้อยนึงเนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะครับนี่ดูนะครับถ้ามองภายนอกนะด้านหลังนี่แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นไหนนะครับนี่สำหรับ MU-X ก็ถือว่าให้มาดีนะจะได้ไม่มีข้อเปรียบเทียบนะครับ ก็ไปว่ากันในส่วนของภายในนะออปชันต่างๆนะครับ ภายในเขารุ่นนี้ก็ได้หน้าจอ 8 นิ้วมาเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย แล้วก็ Android Auto ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็มีคอนโซลนะที่มีบุนุ่มมาให้ทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็สวยยิ่งขึ้นจะไม่ดูเหมือนถึกเหมือนเดิมนะครับ รุ่นเดิมมันจะเหมือนกับลดไปเยอะหน่อยนะครับนี่ไฟตัดหมอกก็สามารถใส่เพิ่มได้นะ เพราะว่าเขามีช่องให้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ลองขอเซลล์นะเซลล์อาจจะแถมให้ก็ได้นะสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะครับรวมไปถึงเบาะหนังนะครับนี่ก็เห็นหลายคนนะที่ออกรุ่นนี้มานะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของ MU-X อีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นนี้ก็สวยงามนะ ทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นในรุ่นใหม่ทั้งหน้าตาแล้วก็ด้านท้ายนะครับ โดยเฉพาะไฟท้ายเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าด้านหน้านะจะสวยงามออกมาหล่อแต่ที่แน่ๆนะครับ ด้านท้ายเป็นไฮไลท์เลยนะแม้จะไม่ได้เปลี่ยน detail แต่ มีการเปลี่ยนรายละเอียดของไฟข้างในครับทำให้รถดูสวยสปอร์ตยิ่งขึ้นและตรงบริเวณ กันชนด้านล่างด้วยนะครับนี่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสูงขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวเริ่มต้น Ativ ก็จะเป็นตัวสีดำด้านก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแต่ละรุ่นนะครับมีความแตกต่างกันนะครับ โดย detail ภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ จะไปเพิ่มในส่วนของตัวออปชันซะมากกว่านะ แล้วก็การตกแต่งวัสดุภายในก็ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมนะครับ เยอะเลยนะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะภายในก็เป็นสีดำนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่ detail ภายนอกก็โดยรวมถือว่าสวยงามนะ ได้อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมานะ หน้าใหม่ท้ายใหม่นะครับ แต่แม็กยัง ลายเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 150 แรงม้า 360 นิวตันเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้ และในส่วนราคาจำหน่ายนะครับ รุ่นเริ่มต้นนะอยู่ที่ 1,184,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น ตัวสีขาวมุกนะบวกเพิ่มไปอีก 12,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถจองรถได้นะ รอรถประมาณไม่เกิน 1 เดือนนะสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของ m ิ X เลยก็ว่าได้นะรุ่น Ativ นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัว 4 ประตูนะ อาจจะได้วัสดุอุปกรณ์หรือว่าออปชันน้อยกว่า แต่ว่าได้ความเป็นรถครอบครัวรถ SUV PPV นะครับนี่สามารถบรรทุกของได้นะสัมภาระนะเวลาเราไปเที่ยวนะก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ500-600 กิโลนี่ยังไหวอยู่นะถ้านั่งเต็ม 7 คนอาจจะบรรทุกได้น้อยกว่าเดิมหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่ก็เป็นการพรีวิวนะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณ shape ด้านหน้านะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีการทั้งเปลี่ยนทั้งตัว กันชนทั้งไฟตัดหมอกกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่นะครับ ซึ่งไฟหน้าก็ได้เหมือนกับตัวท็อปนะอย่างที่บอกไปนะครับ ไฟตัดหมอกก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับนี่ แล้วก็มีกระจังหน้าใหม่มาให้นะครับ ดูสวยงามสปอร์ตสวยหรูขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับตัว m ิ X ในโฉมปัจจุบันก็เกือบจะเป็น SUV แบบ 100%แล้วนะครับ นี่เหลือแค่ตัวพื้นฐานนะแพลตฟอร์มของเขานะที่ใช้ร่วมกันกับตัว Isuzu D-Max นะครับ ซึ่ง D-Max ก็ถือว่าเป็นรถ ยอดนิยมในบ้านเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รวมถึงตัว m ิ X นะ ซึ่งยอดขายนะ m ิ X ก็ตามหลัง Fortuner อยู่ประมาณ 100 กว่าคันนะครับสำหรับในเดือนนี้นะ แล้วก็ยอดรวมประมาณ 600 กว่าคันนะครับนี่ ล้อแม็กก็ให้มาดีนะ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะล้อแม็กนะครับนี่กระจกก็เป็นแบบสีดำด้านนะครับ ภายในอย่างที่บอกไปก็ดูสวยสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับไฮไลท์อยู่ที่ไฟท้ายครับนี่ detail ไฟท้ายนะรายละเอียดมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ดูไฟเลี้ยวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไฟเบรกก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่รวมถึงตัวบริเวณ piano black หรือว่าเป็นการ ทำ shape นะให้ไฟนะจากด้านซ้ายนะไปจรดฝั่งขวานะครับดูแล้วมันมีมิติแล้วก็รถดูสปอร์ตสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับนี่ทำให้รถดูมีราคาแพงขึ้นนะครับนี่ โลโก้ Isuzu ก็ยังมีมาให้นะครับฝาท้ายเป็นแบบ manual นะครับอย่างที่บอกไป นะก็ไปสามารถ เติมหรือว่าเพิ่มได้นะสำหรับตัวฝาท้ายนะครับนี่ยังเป็นแบบ manual นะ สาวก Isuzu ชอบหรือไม่ชอบนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยกับราคาแล้วก็หน้าใหม่นะครับรวมไปถึงออปชันที่เขาใส่เพิ่มมาให้นะในตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าให้มาประมาณหนึ่งนะครับทั้งหน้าจอทั้งตัวบันไดข้างใหม่ หน้าใหม่ท้ายใหม่นะครับท้ายทรงใหม่นะครับรวมไปถึงภายในก็มีการตกแต่งบริเวณคอนโซลให้ใหม่อีกนะครับนี่ประตูก็มีการแต่งสีไม่ใช่สีมีการเพิ่มลูกเล่นให้อีกครับตรงบริเวณ shape นะนี่ครับหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto มาให้นะครับนี่มีบุนุ่มมาให้ด้วยนะก็ถือว่าให้มาดีสาวก Isuzu ชอบหรือไม่ชอบนะครับลอง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับใต้คลิปนี้ว่าราคากับสิ่งที่ได้มานะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะหน้าจอ 8 นิ้วนะครับหลักๆรับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะหน้าใหม่ท้ายใหม่นะครับบันไดข้างเป็นแบบ สีดำเงาครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้การพรีวิวในรุ่นเริ่มต้นของ Isuzu MU-X Model Year ปี 2025 รุ่น Minor Change นะครับ 1,184,000 บาท ถ้าสีขาวก็บวกเพิ่มไปอีก 12,000 บาทครับผม